สวัสดีค่ะ ตะวันนะคะ TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่น 11 ค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายนิตยสารค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ ได้ที่หนึ่งด้วย เคยถ่ายแบบมาค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างนานแล้วที่เคยทำผลพอมาทำใหม่ก็รู้สึกแบบเราต้องมาจูนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนแบบใจดีมากๆค่ะ คอยดูหน้าคอยดูผมดูแลเรื่องชุดให้ตลอดเวลาเลย แล้วก็พี่ๆเขาจะคอยแบบคอยบอกท่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วค่ะแต่ว่าหนูจะชอบจิกหน้า เพราะว่าโพสแต่จิกหน้า <laughs> ไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจการยิ้มค่ะยิ้มไม่ค่อยสวย
ค่ะชื่อเล่นชื่อแก้มนะคะ เป็น TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 11 ค่ะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ไม่เคยเลยค่ะ งานนี้งานแรกเลยก็ ใช่ ก็จะทำแบบเต็มที่ที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ To be number one idol 11 ครับผมบรรยากาศวันนี้ก็โอเคครับ ก็แบบ ดูวุ่นวายดีแต่ก็ผมก็มาแบบนี้ครั้งแรกด้วย ผมก็ไม่เคยแบบทำอะไรแบบนี้เลยครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปแต่ว่าชอบแบบ ชอบดูคนอื่นถ่ายรูปอะครับผมแบบชอบดูรูปเฉยๆอะครับ
เป็นไงวันนี้ได้มาทำเอง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงผมไม่เคยโพสท่าอะไรสักอย่างเลยครับผม ก็ขอฝากนิตยสาร TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่น11ด้วยนะครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงแฟนคลับทุกคนนะคะ ช่วยอุดหนุนนิตยสาร TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่น 11 ของพวกเราด้วยนะคะ จะออกวันไหนก็ติดตามนะคะ หรือว่าติดตามได้ทาง Facebook Fanpage TO BE NUMBER ONE CHANNEL ค่ะ